การปล่อยวางเรื่องแย่ๆเป็นสิ่งที่ยากแต่สำคัญในการดูแลจิตใจตัวเองเพื่อให้ก้าวผ่านความรู้สึกไม่ดีได้ลองพิจารณาขั้นตอนเหล่านี้ หนึ่ง ยอมรับความรู้สึก อย่าพยายามปฏิเสธหรือกดข่มความรู้สึกแย่ๆยอมรับว่ามันเกิดขึ้นแล้วและเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต สอง มีสติอยู่กับปัจจุบัน การฝึกสมาธิหรือการเจริญสติมีประโยชน์มาก เพราะช่วยให้เรามีสมาธิกับปัจจุบันและไม่หมกมุ่นกับอดีตหรืออนาคต สาม มองหามุมมองใหม่ลองเปลี่ยนมุมมองต่อเรื่องแย่ๆเช่นมองว่าเป็นบทเรียนหรือโอกาสในการเติบโต สี่ ให้เวลาการปล่อยวางไม่ใช่สิ่งที่ทำได้ทันทีต้องให้เวลากับตัวเองในการฟื้นฟูจิตใจ ห้า ทำสิ่งที่ทำให้รู้สึกดี การทำกิจกรรมที่คุณรักเช่นฟังเพลงออกกำลังกายหรือพูดคุยกับเพื่อนอาจช่วยเบี่ยงเบนความสนใจจากเรื่องแย่ ฮ่าฮ่า หก หาความช่วยเหลือหากรู้สึกว่าการปล่อยวางเป็นสิ่งที่ยากเกินไปควรขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญหรือคนใกล้ชิด การปล่อยวางคือกระบวนการที่ต้องใช้ความเข้าใจและความอดทนอย่ากดดันตัวเองมากเกินไปแล้วคุณจะพบความสงบใจในที่สุด